กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องยี่โถสตอรี่นะคะ ตอนที่เจ็ดตอนจบแล้วนะคะ เรื่องล่ามหัวใจนายคาสโนวา ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ คุณวัด ตกลงจะพูดกับแก้วไหม ถ้าไม่พูด แก้วก็จะกลับ แล้วต่อไปไม่ต้องเห็นหน้ากันอีกเลย ไม่ต้องไปบ้านแก้วอีกนะ เรือนแก้วโมโหบ้าง ไม่คิดว่าเรวัตจะขี้น้อยใจ และเอาแต่ใจยิ่งกว่าผู้หญิงแบบนี้ อุตส่าห์ตามมางอนง้อ พูดดีด้วยตั้งนาน ก็ไม่ยอมเปิดปากพูดด้วย มันจะอะไรนักหนา ได้ แก้วจะกลับ เรือนแก้วหันหลังขวับ หล่อนก็ถูกจับตัวไว้ทันทีเช่นกัน แก้ว เรวัตรั้งไว้ ไม่เร้าใจกอดหล่อนแน่นอีก ดูเขาทำมันน่านัก ปล่อยแก้วนะ ไม่ปล่อย ผู้ชายงี่เง่า แสนงอนยิ่งกว่าผู้หญิงอีก เรือนแก้วว่าเขาอย่างไม่เกรงใจ ก็คนมันน้อยใจนี่นา น้อยใจเรื่องอะไร ถามอีกครั้ง ไอ้บ้านั่นมันเป็นใคร ไอ้ประวิตรน่ะ มันมาทำไม แล้วพรุ่งนี้มันจะมาอีกไหม เรือนแก้วอมยิ้ม รู้ว่าเขาหึง ยังอยากจะยั่วต่ออีก ก็บอกว่าเป็นแฟน แฟนแก้วเหรอ ใช่ไหม เรวัตเขย่าหญิงสาวแสลง จนหัวคอนแทบจะหลุดจากบ่า เบาๆสิคะ แก้วเจ็บนะ ไอ้นั่นเป็นแฟนใคร ไอ้นั่น พูดจาไม่สุภาพเลย อย่ายั่วนะแก้ว ผมยังโกรธอยู่ แก้วก็โกรธ พูดจาดีๆกับแก้วได้ไหม เรวัตเงียบไป สกัดกั้นอารมณ์ขุ่นข้องในหัวใจ ให้ลดลงเหลือน้อยที่สุด ประวิตรเป็นแฟนของแก้วใช่ไหม ตอบให้ตรงคำถาม ประวิตรเป็นเพื่อนแก้วค่ะ ตรงพอไหมคะ เพื่อน แล้วมันมาทำไม เพื่อนมาหาเพื่อนผิดด้วยหรอ ลินยังมาหาแก้วได้เลย พบก็มาไม่เห็นแปลก แปลกสิ มันเป็นผู้ชาย แถมหน้าตาดีอีกต่างหาก เคยมาส่งแก้วด้วยใช่ไหม ค่ะ มาส่งออกบ่อย มีปัญหาอะไรไหมคะ แก้วรักมันใช่ไหม แก้วรักเพื่อนทุกคนค่ะ รักลินรักพบ แล้วทำไมจะรักประวิตรไม่ได้คะ ผมไม่เคลียร์ แล้วพรุ่งนี้มันจะมาอีกไหม คงจะมาอยู่หรอกค่ะ มาให้คุณยิงหรือคะ ผมจริงจังนะแก้ว ไม่มีอารมณ์มาเล่น การสนทนาของทั้งสองต้องยุติลงเพียงเท่านั้น เมื่อพบเดินตามมาหาเรวัตกับเรือนแก้วถึงในบ้าน นายปราบนั่งล้อมวงรอทานข้าวอยู่ที่ลานหน้าบ้านป้าเพ็ญแล้ว และทุกคนก็รอเรวัตกับเรือนแก้ว แต่ไม่รู้หายไปไหน พบเกียรติจึงอาสาเดินตามมาหา เถียงอะไรกันอยู่ มาถึงตั้งนานไม่เห็นหน้าเจ้าของบ้านเลย แล้วประวิตรล่ะ ไม่เห็นเหมือนกัน นายว่าจะอยู่รอเจอกันยังไง เรวัตที่ได้ยินชื่อของประวิตรก็หูผึ่งขึ้นมาอีก เพื่อนรักของเขารู้จักไอ้หน้าหล่อนั่นด้วยหรือนี่ มันยังไงกัน ไปแล้วค่ะ ใครจะอยู่ได้ อ้าว ทำไมล่ะแก้ว ว่าที่เมียของประวิตรโทรตามหรือไง เรวัตหันขวับมองหน้าเรือนใจ ไม่ใช่ค่ะ มีคนจะกินเลือดกินเนื้อเขานะสิ ใครกัน ก็คนงี่เง่าแถวนี้แหละค่ะ พบเกียรติมองหน้าเรวัต ยิ้มเจือนๆของเพื่อน ทำให้เขาถึงบางอ้อทันที อ๋อ เข้าใจแล้ว วัด นายหึงเหรอ ก็เออสิ ก็หึง หวงด้วย แฟนทั้งคน ใคร ใครเป็นแฟนคุณคุณวัด แก้วไง ไม่ใช่สักหน่อย ใช่ จะเถียงกันอีกนานไหมครับ คนบ้านโน้นรอกินข้าวอยู่ ก็ได้ก็ได้ ไปกินข้าวก่อน แล้วค่อยเถียงกันใหม่ เดี๋ยวสิ ผมยังข้องใจ พรุ่งนี้คุณประวิตรจะมาทำไม แหม เรียกคุณประวิตรเลยหรือคะ เมื่อกี้ยังว่าไอ้นั่น ไอ้นี่ มันอยู่เลย ก็แก้วไม่ชอบไม่ใช่หรือ เลยเปลี่ยนเรียกคุณไง น่าฟังขึ้นไหม เรือนแก้วขอนขนกระล่อนที่รู้จักเอาตัวรอดไปได้น้ำคุณคุณด้วยความหมั่นไส้ พรุ่งนี้ประวิตรจะพาแฟนมารู้จักกับทุกคนค่ะ พร้อมแจกการการ์ดแต่งงานด้วย เตรียมปืนไว้หลายๆกระบอกนะคะ ยิงเลยยิงให้พรุน ยิงก็ติดคุกสิ เรื่องอะไรผมจะทำแบบนั้น พบเกียรติหัวเราะเสียงดัง เดินกลับไปก่อน แค่ฟังที่สองคนถกเถียงกันก็พอจะเข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นอะไร ที่แท้ก็หึงอีกฝ่ายเลยตามง้อ แล้วก็ง้อซะนานด้วย ลินทำทีว่าไปช่วยเรือนแก้วล้างจาน แต่ความจริงแล้วทำตัวเป็นนางงู จะไปล้วงตับตุ๊กแกว่ามากกว่า ต้องการสืบข่าวขยายความที่ได้รับรู้มา คนนั้นนิดคนนี้หน่อย ทยอยเอามารวมกัน มันก็ยังเป็นน้ำหลงเหลงอยู่ เลยอยากได้เนื้อเนื้อจากเพื่อนรักมาเติม ตกลงยังไงกัน เคลียร์หรือยัง เคลียร์แล้ว แล้วจะเอายังไง จะแต่งกันเลยไหม นายปราบกับป้าเพนและลุงสัน คุยกันแล้วนะ เรื่องแก้วกับคุณวัดน่ะ ยังจ้ะ แก้วยังไม่แน่ใจ คนอย่างคุณวัดจะสยบง่ายๆ ทำไมล่ะ เราเพิ่งเจอกันนะลิน ถึงจะเป็นลูกชายนายปราบ แต่พ่อลูกก็ใช่ว่าจะเหมือนกันไปสักสักทุกอย่าง แก้วคงต้องรอดูก่อน ระวังถูกนางงามเดินสายฉกไปกินล่ะ เรือนแก้วหัวเราะ เอาไปเถอะ ถ้าเขาอยากไป ใครก็รั้งไม่อยู่หรอก จ้างให้เขาก็ไม่ไป สองแม่ลูกคงไม่ต่อแยด้วยแล้วล่ะ นายปราบว่าไปขนาดนั้น มันต้องรู้จักอายกันบ้างล่ะ ก็ต้องดูกันต่อไป แล้วความรู้สึกของแก้วล่ะ รู้สึกยังไงกับคุณวัด รู้สึกดี แต่เขารักแก้วนะ ไม่รู้สิ ไม่เคยได้ยิน เขาไม่เคยบอก ลินหัวเราะ คิดในใจ มีงานให้ทำอีกแล้วสิ เดี๋ยวเธอต้องกระตุ้นเรวัตสักหน่อย แล้วถ้าเขาบอกล่ะ ก็รับฟัง และไม่บอกรักเขาต่อไปหรือ คำว่ารักจากแก้วคงต้องรอหน่อย รอจนกว่าแก้วจะแน่ใจ คนอย่างเขาสยบแล้วจริงๆหรือ สยบด้วยรักของแก้วคนเดียวเท่านั้น โอเคจ้า เข้าใจแล้วเพื่อนรัก ล้างจานเสร็จพอดีเลย ขอตัวนะจ๊ะ จ้า เดี๋ยวแก้วตามออกไปนะ ขอเก็บของอีกนิดหน่อย เรือนแก้วเก็บถ้วยชามเข้าตู้เรียบร้อย เช็ดทำความสะอาดห้องครัว ให้แม่ก็รีบออกไปที่หน้าบ้าน ตกใจไม่มีใครอยู่เลย พ่อแม่น้องชายก็หายตัวไป พวกเขาไปไหนกัน หรือจะไปบ้านนายท่าน ความคุ้นเคยทำให้เรือนแก้วตัดสินใจในฉับพลัน ตามไปด้านที่บ้านนายท่านทันทีไม่รีรอ เรือนแก้วตกใจเมื่อถูกรั้งไปกอดไว้ขณะเดินเข้าไปในเขตบ้านนายท่าน เสียงหัวเราะคุ้นหูทำให้ความตกใจคลี่คลายลง และอยากจะเล่นงานคนที่ทำให้หล่อนตกใจสะดุ้งเมื่อกี้ด้วย นี่แน่ เล่นอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ย ผมเจ็บนะ เจอศอกกระทุ้งไปทีเดียว ทำเป็นร้องโอดโอย ยิ่งหน้าหมั่นไส้ โดนศอกแค่นี้ไม่ตายหรอกค่ะ อีกทีดีไหม เรวัตหัวเราะ ปล่อยค่ะ คนอื่นไปไหนกันหมดคะ พบกับลินกลับบ้านไปแล้ว ป้าเพนกับลุงสันเข้าไปคุยกับพ่อในบ้าน คุยอะไรกันคะ พ่อจะให้ผมแต่งงานกับลูกสาวป้าเพน ไม่แต่ง ทำไมล่ะ ก็ไม่แต่ง ไม่น่าถาม ผมรักคุณนะ แต่งงานกับผมเถอะ เรือนแก้วซ่อนความดีใจไม่มิด เห็นอาการขวยเขินของเรือนแก้ว เรวัตต้องขอบใจลินที่แอบมากระซิบบอกเขาเมื่อครู่ ก่อนจะชวนพบกลับบ้าน เธอบอกเขาให้รีบบอกรักเรือนแก้ว แล้วจะโชคดี ผมไม่เคยบอกรักผู้หญิงคนไหนมาก่อนในชีวิต แก้วเป็นผู้หญิงคนแรกและคนเดียวที่ผมจะรัก รักตลอดไป คนฟังขนลุกขนพอง ไม่ใช่สยองแต่ด้วยความดีใจ หรือว่าแก้วยังไม่เชื่อมั่นในตัวผม ค่ะ มันเร็วเกินไปสำหรับเราที่จะเริ่มต้นด้วยการแต่งงานกันในเวลานี้ แล้วแก้วคิดว่าแก้วจะพร้อมเป็นเจ้าสาวให้ผมเมื่อไหร่ รอจนกว่าแก้วจะแน่ใจ ไม่มีแหม่มอุ้มลูกตามมาหาคุณวัดในเวลาปีสองปีนี้ โอ้ย นานเกินไป ผมไม่มีใคร ไม่มีใครจริงๆ แต่แก้วต้องการพิสูจน์ค่ะ แก้วไม่อยากช้ำใจ ผู้ชายไว้ใจได้ง่ายๆหรือคะ ผู้ชายคนอื่นผมไม่รู้ แต่ผมคนนี้ไว้ใจได้เลย กะล่อนตัวพ่อนี่นะคะ คาสโนวาตัวพ่อเลย ไปเอามาจากไหนแก้ว ผมเสียหายนะ คุณวัดเคยพูดกับใครล่ะ คาสโนวาไม่ยอมให้ใครมาควักหัวใจไปง่ายๆหรอก ไอ้ภพใช่ไหม ผมพูดจริง และพูดกับภพคนเดียว ค่ะ แก้วเลยต้องพิสูจน์ คาสโนวาคนนี้จะยอมสยบจริงๆหรือเปล่า หรือสยบแค่ชั่วคราว สยบถาวรเลยครับ คาสโนวาคนนี้ยอมสยบลงด้วยรัก ไม่รักจริง ไม่ยอมถึงเพียงนี้หรอกนะครับ ผมรักแก้วจริงๆนะ เสียงออดอ้อนดังอยู่ริมหู ผมรักแก้วคนเดียว รักที่สุด แก้วเป็นลูกสาวแม่เพนนะคะ และมันแปลกตรงไหน ป้าเพน เอ้ย แม่เพน ผมยังรักเลย แล้วทำไมจะรักลูกสาวแม่เพนอีกคนไม่ได้ แก้วจะฟ้องพ่อ คุณวัดแอบรักแม่ เรวัตหัวเราะ ฟ้องเลยครับ ผมไม่กลัวหรอก ฟ้องจริงๆนะคะ เอาเลย ไม่กลัว เรือนแก้วหัวเราะ ยอมรับว่ามีความสุข สุขใจที่ได้ใกล้ชิดกับเขา และลังเลใจ จะพิสูจน์ต่อไปหรือว่า ไม่ต้องพิสูจน์กันอีกแล้ว แก้ว ผมรักแก้ว เราจะแต่งงานกันเมื่อแก้วพร้อม จะเป็นเจ้าสาวให้ผม แล้ว คุณระดาล่ะคะ ระดามาเกี่ยวอะไรด้วย โธ่ แก้ว อย่างกับว่าไม่รู้อะไรเป็นอะไร คุณระดาเขาพร้อมเป็นเจ้าสาวของคุณแล้วนะคะ ผมไม่เอา ไม่อยากได้ คนที่ผมอยากได้เป็นเจ้าสาว มีแก้วคนเดียวเท่านั้น ไม่ได้แก้วคนนี้ ผมก็ไม่เอาใคร หัวใจมันบอกมา แก้วฟังสิ แก้วได้ยินเสียงสั่งจากหัวใจของผมไหม เรวัตจับเรือนแก้ว แนบหูลงกับอกด้านซ้ายของเขา รักแก้ว รักแก้ว ได้ยินหรือเปล่าครับ ได้ยินแล้วค่ะ แต่งงานกันนะ ค่ะ แต่งก็แต่ง ชัยโย ไปบอกคุณพ่อคุณแม่กันเถอะ ท่าทีลิงโลดด้วยความดีใจของเรวัตทำให้เรือนแก้วถึงกับเปล่งเสียงหัวเราะออกมา หล่อนมีความสุขและดีใจกับเขาไปด้วย ทั้งสองเดินตามกันเข้าไปในบ้าน พร้อมกับบอกข่าวดีกับคนเป็นพ่อเป็นแม่ เมื่อแน่ใจแล้วว่าลูกชายของนายท่านได้สยบลงได้ด้วยความรักที่เขามีให้หล่อนด้วยความจริงใจ เธอก็พร้อมที่จะแต่งงานกับเขาด้วยหัวใจรักที่เต็มเปี่ยมเช่นกัน จบบริบูรณ์แล้วนะคะ เรื่องล่ามหัวใจนายคาสโนวา ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่อง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ